สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟดน้ำพองนะครับและวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมวัตถุมงคลของพระครูธรรมคุณาธรหรือหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณแห่งวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่จัดสร้างพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะครับผมนะให้กับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณและจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยพิธีพุทธาภิเษกถือว่าดีมากๆครับผมนะพิธีพุทธาภิเษกจัดขึ้นในวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 8 ปีขานนี่คือฤกษ์ที่ถือว่าเป็นฤกษ์มหามงคลมากๆครับ ฤกษ์มหามงคลเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์เงินไหลมาทองไหลมาครับเงินไหลนองทองไหลมาซึ่งเป็นฤกษ์ที่มงคลมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้และรุ่นที่ผมกล่าวถึงอยู่นี้นะครับนั่นคือรุ่นปาฏิหาริย์เต็มองค์ครับรุ่นปาฏิหาริย์เต็มองค์นะครับจำนวนการจัดสร้างรวมทั้งหมดทุกเนื้อนะครับเพียง 2,209 เหรียญฟังไม่ผิดครับจำนวนการจัดสร้างถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณเอาละครับก่อนที่จะไปชมคลิปลงกล้องส่องพระวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแฟดน้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปนี้ต่อไปนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับผม เอาละครับต่อมาเราจะมาดูวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณอีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นปาฏิหาริย์เต็มองค์ครับซึ่งจำนวนการจัดสร้างถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปาฏิหาริย์เต็มองค์นะครับผมนะจำนวนการจัดสร้างรวมทั้งหมดทุกเนื้ออยู่ที่ 2,209 เหรียญครับฟังไม่ผิดครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆและพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณซึ่งรายได้นะครับจะนำไปสมทบทุนการสร้างพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะครับของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งรายการแรกที่เราจะมาลงกล้องส่องพระในวันนี้นะครับก็จะเป็นรายการเนื้อนวะครับซึ่งจะเป็นเนื้อนวะเนี่ยจะเป็นเหรียญกรรมการนะครับสร้างเพียง 99 เหรียญเท่านั้นนะครับเนื้อนวะนะครับจะเป็นโลหะมงคลทั้ง 9 ชนิดนะครับนะที่นำมาหลอมรวมแล้วก็ทำเป็นแผ่นนะครับผมนะแล้วก็ปั๊มออกมาเป็นเนื้อนวะโลหะครับสวยงามมากๆครับสำหรับเนื้อนวะโลหะนะครับเอาละครับมาดูรายละเอียดของเหรียญเลยครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญนะครับจะเป็นรูปหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับนะสวยงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญรูปนี้นะครับโดยตัวยันที่ใช้นะครับนี่ครับตัวยันที่ใช้นี่คือยันที่สืบทอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนะสายกรรมฐานมาครับนี่คือยันพญานกยุงทองนะครับเราจะเห็นในเหรียญแทบเกือบทุกรุ่นเลยครับของพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมนะและเห็นไหมครับขอบที่อยู่ตรงข้างที่เป็นเสาเป็นเสาเนี่ยครับนี่คือ จะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่คือตัวแทนของหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตรงด้านล่างนะครับนี่ครับตรงด้านล่างจะ เขียนว่าปาฏิหาริย์นะครับซึ่งจะเป็นชื่อรุ่นนะครับนะจะเป็นชื่อรุ่นปาฏิหาริย์นะครับอยู่ด้านล่าง ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับ และขอบตรงด้านล่างของเหรียญนะครับจะเป็นชื่อของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณแห่งวัดป่าอิสระธรรมนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าคมมากๆนะครับนะเป็นเหรียญที่คมมากๆสวยมากๆยันด้านบนที่ใช้อย่างที่ผมได้เรียนไปข้างต้นนะครับนี่คือยันพญานกยุงทองนะครับนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะครับซึ่งเป็นสายพ่อแม่กรรมฐานที่สืบทอดกันมานะครับผมนะ เรามาดูด้านหลังครับรายละเอียดด้านหลังโอ้โหสวยจัดชัดเจนเลยนะครับรายละเอียดด้านหลังตรงด้านบนนะครับจะเขียนว่าเนื่องในนะครับนี่ครับตรงด้านบนนะครับเนื่องในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะครับนะ เหรียญเนื้อนวะนี่ครับจะต่อโค้ดกรรมการนะ และตรงกลางของเหรียญนะครับนี่ครับจะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องอัฐบริขารนะครับซึ่งเราจะเห็นใน เหรียญที่เป็นเหรียญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานสายป่านะครับผมนะซึ่งหลวงปู่สูนย์เนี่ยก็ถือได้ไปเป็นอีกหนึ่งรูปที่เป็น สายป่าสายโดยตรงเลยนะครับนะและยันที่ใช้อยู่ตรงด้านล่างนะครับของอัฐบริขารนี่ครับชัดเจนนะครับนี่คือยันพระพุทธเจ้า5พระองค์ครับพระพุทธเจ้า5พระองค์เนี่ย ถือได้ว่าเป็นยันที่ครอบจักรวาลเลยครับนะจะอ่านว่านะโมพุทธายะนะครับซึ่งเป็นสัพพคาถาที่ครอบจักรวาลนะครับตรงด้านล่างก็จะเป็นวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 นะครับผมนะสวยมากๆครับสำหรับเหรียญนี้มาดูการต่อโค้ดครับฝั่งทางด้านขวาของเหรียญนะครับฝั่งทางด้านขวานี่คือโค้ดพิพิธภัณฑ์นะครับ ลักษณะจะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีสอเสืออยู่ตรงกลางถัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับเราจะเห็นตั้งแต่ปาฏิหาริย์รุ่นแรกเลยครับ จะเป็นโค้ดเพชรแล้วก็หมายเลขหนึ่งนะครับนี่คือเพชรน้ำหนึ่งครับเพชรน้ำหนึ่งนะครับจะมีตั้งแต่ปาฏิหาริย์รุ่นแรกแล้วแต่ปาฏิหาริย์รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นเลขไทยแต่ปาฏิหาริย์เต็มองค์เนี่ยจะเป็นเลขอาราบิกครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฝั่งทางด้านขวาของเหรียญส่วนด้านบนครับ เรามาดูด้านบน ส่วนด้านบนครับด้านบนจะเป็นโค้ดกรรมการนะครับซึ่งเนื้อนวะเนี่ยจะต่อโค้ดกรรมการนะครับสร้างเพียง99เหรียญหมายเลขก็จะต่ออยู่ด้านล่างของนะโมพุทธายะครับนี่ครับหมายเลข ชัดเจนเลยครับองค์นี้หมายเลข33นะครับเนื้อนวะครับผม เอาละครับรายการต่อมาเราจะมาดูรายการต่อมานี่คือเนื้ออัลปาก้าครับผมเนื้ออัลปาก้าเนี่ยสร้างเพียง300เหรียญเท่านั้นครับจำนวนการจัดสร้าง300เหรียญครับรายละเอียดด้านหน้ากล่องเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ จำนวนการจัดสร้าง300เหรียญนี่ครับรายละเอียดของเหรียญเนี่ยเป็นบล็อกเดียวนะครับพระเนี่ยใช้บล็อกเดียวสวยมากๆครับ จะต่างกันตรงไหนครับอัลปาก้านอกจากผิวแล้วโค้ดครับ สังเกตโค้ดนะครับ โค้ดที่เป็นโค้ดพิพิธภัณฑ์แล้วก็โค้ดเพชรเนี่ยจะอยู่สลับกันกับเนื้อนวะนะครับผมนะเห็นไหมครับโค้ดเพชรจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนะส่วนโค้ดพิพิธภัณฑ์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับนะ การตอกตัวเลขเนี่ยตอกด้านล่างเหมือนกันครับการใช้ยันใช้อะไรใช้เหมือนกันเลยครับกับเนื้อนวะนะครับผมส่วนการจัดสร้างนะครับ300เหรียญเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับพระเครื่องนะครับรายการต่อมาครับเรามาดูเลยครับนี่คือ เนื้อ ทองฝาบาทครับทองฝาบาทเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อล่างแต่ไม่ล่างนะครับเนื้อล่างเพราะว่าสร้าง 1,605 เหรียญประมาณนี้นะ 1,605 เหรียญถือว่าจำนวนการจัดสร้างนี้น้อยมากๆสังเกตการต่อโค้ดครับเพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดครับสังเกตแค่การต่อโค้ดครับแต่ละเนื้อการต่อโค้ดของเหรียญปาฏิหาริย์เนื้อทองฝาบาทนะครับจะมีการต่อโค้ดเพชรนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือและตอกโค้ดพิพิธภัณฑ์อยู่ด้านบน นี่ครับและตอกหมายเลขเนี่ยอยู่ด้านล่างเหมือนกันทั้งหมดรายละเอียดของเหรียญเหมือนกันทั้งหมดครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆครับ 1,603 เหรียญหรือ5เหรียญประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับจำนวนการจัดสร้าง นี่ครับโค้ดพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะอยู่ด้านบนโค้ดเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายครับ เราบรรดา นักสะสมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณเนี่ย เป็นที่ต้องการมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะพี่ๆจะได้ทั้งร่วมบุญแล้วก็ได้เก็บอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าหายากมากๆเอารายการต่อมาครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงเนี่ยจำนวนการจัดสร้าง99เหรียญครับเท่ากันกับเนื้อเงินเท่ากันกับเนื้อนวะครับแต่เนื้อทองแดงเนี่ยได้ เป็นเหรียญที่แจกทานนะต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่แจกทานสร้างน้อย99เหรียญครับทองแดงเนี่ยนะครับจำนวนการจัดสร้าง99เหรียญจะแบ่งออกเป็นนะครับเหรียญที่ได้ จากการต่อโค้ดเพชรด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นฝาบาทอาวาก้าหรือว่าเนื้อเงินนะครับนะสามารถเอาไปแลกกับทางผู้สร้างได้นะครับนะสามารถแจ้งได้ว่าเราได้โค้ดเหรียญที่เป็นเหรียญต่อโค้ดเพชรด้านหน้านะครับผมนะเหรียญที่ต่อโค้ดเพชรด้านหน้า การต่อโค้ดนะครับจะเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับเนื้อนวะนะครับนะจะเหมือนกันเลยครับการต่อโค้ดแต่จะแตกต่างครับ แตกต่างตรงที่ด้านบนของ เหรียญทองแดงเนี่ยจะเขียนว่าพิเศษครับ นะนี่ครับจะเขียนว่าพิเศษเพราะว่าคนที่เปิดได้โค้ดเพชรด้านหน้าอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับจะสามารถเอามาแลกเป็นเนื้อทองแดงได้โค้ดเพชรตรงอยู่ตรงสังคตินะครับ สังคติด้านหน้านะซึ่งทองแดงเนี่ยถือว่าสร้างน้อยและน่าเก็บมากๆนะครับผมนะเป็นรายการที่ อีกหนึ่งรายการที่น่าสะสมนะครับนะสำหรับเหรียญปาฏิหาริย์เต็มองค์ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณครับ ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปลงกล้องส่องพระเหรียญปาฏิหาริย์เต็มองค์ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับซึ่งรายละเอียดสวยมากๆครับของรายการนี้นะครับผมนะเป็นเหรียญที่ทุกตัวอักขระทุกตัวอักษรที่อยู่ในเหรียญนี้มีความหมายทุกอย่างนะครับผมนะเอาละครับพี่ๆครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์นะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ทาง ID Line FLAT339 หรือติดต่อผมได้ที่ทางเบอร์โทร 088-552-0002 หรือพี่ๆท่านใดอยากพูดคุยอยากมีอะไรที่จะพูดคุยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องราวต่างๆนะครับผมมีไลฟ์สดทาง Facebook ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับในเวลาประมาณ1ทุ่มตรงเป็นต้นไปจนถึง4ทุ่มนะครับก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับเข้ามาฟังประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายต่างๆนะครับสายกรรมฐานของเรานะครับผมนะเอาละครับก่อนจะจากกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟดน้ำพองแล้วก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมแฟนน้ำพองและทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ